สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสรุปเกี่ยวกับเรื่องที่ผมเรียนสัปดาห์แรกนะครับ เกี่ยวกับ ตู้ควบคุมปั๊มน้ำอัตโนมัติครับ นี่ครับลักษณะของตู้ นี่ก็เห็น หลายปุ่มบนตู้เลยครับ เป็นปุ่มแรกนะครับ เป็นปุ่ม on off นะครับ มี2ระบบนะครับ ถ้าระบบ auto นะครับ อันนี้คือทุ่นเลเซอร์นะครับ เวลาน้ำสูงสูงเนี่ยไหมครับแล้วนี่ระบบจะทำงานครับ แต่ถ้า ในถังไม่มีน้ำแล้วทุ่นห้อยแบบนี้ ระบบจะไม่ทำงานครับ ต่อมาเป็นระบบ manual นะครับ จะต้องใช้คนกดสตาร์ทนะครับ สองปุ่มนี้นะครับ แล้วก็ stop นะครับ เพื่อหยุดทำงานนะครับ ต่อไปปุ่มทิป ปุ่มทิปนะครับ เป็นจะเกิด จะสีเหลืองก็ต่อเมื่อ ระบบกินไฟเกินนะครับ ต่อไปนะครับ emergency นะครับ ก็ตามชื่อเลยนะครับ เป็นปุ่มฉุกเฉินนะครับ ถ้ามีเรื่องฉุกเฉินอะไรก็ให้กดปุ่ม emergency เลยนะครับ พอ เป็นปกติเสร็จแล้วก็ ครับ มันก็กลายเป็นแบบนี้ครับผม ต่อไปผมจะแนะนำชื่อและหน้าที่ของอุปกรณ์ภายในเครื่องครับ อันนี้นะครับ inverter นะครับ อันนี้นะครับ power supply unit นะครับ ส่วนนี้เรียกว่า breaker นะครับ อันนี้เรียกว่า magnetic นะครับ อันนี้ fuse นะครับผม ส่วนอันนี้เป็น overload relay นะครับ อันนี้ relay นะครับผม Sonoff ครับ terminal ครับ แล้วก็สวิตช์หน้าตู้ครับ ต่อไปหน้าที่ของ inverter นะครับ ทำหน้าที่ปั๊มน้ำครับผม power supply ทำหน้าที่เปลี่ยนกระแสไฟฟ้า AC ไปเป็น DC นะครับ เพราะ CPU จะมีความเสถียรมากกว่า กระแส AC ครับผม นี่เบรกเกอร์นะครับทำหน้าที่ตัดไฟนะครับ ถ้าเราเปิด ไฟจะไหลผ่านเข้าสู่อินเวอร์เตอร์ได้นะครับ แต่ถ้าเราปิด ไฟก็จะหยุดที่ตรงนี้นะครับผม ต่อไปเป็นฟิวส์ครับ ฟิวส์ทำหน้าที่กันระบบลัดวงจรครับ ต่อไปเป็น magnetic contactor นะครับทำหน้าที่ตัดต่อไฟกระแสไฟครับ ต่อไปเป็นรีเลย์ครับ ทำหน้าที่ชะลอกระแสไฟฟ้าครับผม ส่วนนี้เป็น overload relay นะครับทำหน้าที่เวลาระบบกินไฟเกินจะ ทำหน้าที่แสดงบอกนะครับว่าระบบนี้กินไฟครับผม ต่อไปเป็น Sonoff นะครับ จะเป็น กล่องรับสัญญาณครับ เพื่อควบคุมทางมือถือระยะไกลเปิดปิดระบบนี้ได้ ต่อไปเป็น terminal นะครับ เป็นแผงเสียบสายไฟเข้าสู่วงจร ไป นี่ก็เป็นสายไฟเข้าสวิตช์ครับผม ต่อไปผมจะทำการเช็คสายไฟว่ามีสายไหนขาดไหม โดยใช้เครื่องดิจิตอลมัลติมิเตอร์นะครับ ให้ปรับเครื่องไปที่ ตรง คล้ายๆกับปล่อยสัญญาณนะครับ เป็น O แล้วขึ้น OL อย่างนี้นะครับ เราจะมาเช็คกันนะครับ สักครู่นะครับ อันนี้คือแสดงว่าสายไม่ขาดนะครับ ถ้ามีเสียง ที่มันไม่มีเสียงเพราะว่าอย่าเพิ่งตกใจนะครับ เพราะว่าผมยังไม่เปิดเบรกเกอร์ครับผม นี่ครับ มันก็จะมีเสียงปกตินะครับผม ครับผม ต่อไปผมจะทำการเช็คโวลต์ของสายแต่ละสายนะครับ การเช็คโวลต์ต้องเปลี่ยนไปที่กระแสสลับนะครับ เพราะว่า ไฟบ้าน คือกระแสสลับนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องใส่ safety ก่อนนะครับ safety ที่สำคัญมากนะครับ ถ้าไม่มี safety นี่โดนช็อตแน่ครับ สวัสดีครับคุณอิน ต้องพร้อมนะครับ ไฟฟ้านี่อันตรายมากนะครับ ก่อนที่เราจะวัดนะครับเราต้องเสียบสายไฟนะสายไฟไหนแล้ว แล้วก็จะมาเริ่มวัด โวลต์กันเลยนะครับ ปกติความต่างศักย์ของสองสายก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ220นะครับ ไล่กับนิวตันก่อนครับ วัดให้เห็นนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ228ครับ ส่วนผมวัดลายกับกาวนะครับ ก็จะอยู่ประมาณที่228เท่ากันนะครับแล้วผมจะลองวัดนิวตันกับกาวนะครับ มันก็จะเป็นศูนย์นะครับ เพราะว่านิวตันกับกาวนี่ครับ ความต่างศักย์เท่านะครับผมแล้วผมจะมาลองวัด ตรงเบรกเกอร์นะครับ มีไฟนะครับ จะลองเปิดเบรกเกอร์นะครับ เราจะวัดทั้งระบบเลยนะครับกันไฟ เราจะได้รู้ว่ามัน ไปถึงกันไหมนะครับ ตรง overload นะครับ ถึงนะครับ ดูนะครับ magnetic นะครับ ถึงนะครับ On off นะครับ มีไฟนะครับ ผมก็จะไปวัดที่พวกสวิตช์ไฟนะครับ นี่นะครับสวิตช์ไฟนะครับ มีไฟนะครับ นี่นะครับ มีไฟทุกสวิตช์นะครับ ครับผม เราจะมาเช็คอุปกรณ์ที่ควรเช็คกันนะครับ มีสองอย่างหลักๆเลยก็คือฟิวส์กับ overload นะครับ เราจะมาเช็คฟิวส์กันก่อนนะครับ แกะออกมากันนะครับ แล้วก็ เอาอันนี้ฟิวส์ออกมานะครับ แล้ว ใช้ดิจิตอลมัลติมิเตอร์นะครับ ปรับค่าเป็นOL นะครับผม ถ้าฟิวส์ปกติมันจะดังนะครับ อย่างนี้แสดงว่าเป็นฟิวส์ปกติดีนะครับผม ต่อไปผมจะเช็ค overload relay ให้ดูว่าทำงานปกติไหม ผมจะทำการจิ้มอันนี้นะครับ ปุ่มสมมุตินะครับ เวลาระบบเกิดกินไฟเกินจำนวนนะครับ ปุ่มนี้จะเด้งอัตโนมัตินะครับ ปุ่มสีเขียวตรงนี้นะครับ แล้วหน้าตู้ก็จะ เป็นไฟสีเหลืองแสดงโชว์คลิปอย่างนี้นะครับผม อันนี้คือ limit แอมป์นะครับ ข้อแนะนำของผมนะครับ คือสมมุติถ้าเครื่องเรากินไฟประมาณ 3 แอมป์เราควรซื้อมากกว่า 3 แอมป์ประมาณ 2 ถึง 1 ถึง 2 แอมป์นะครับ เพราะว่า แต่ละระบบเวลาสตาร์ทขึ้นมาเนี่ย มันจะไม่ได้สตาร์ทตรงแอมป์ที่กินไปครับ แต่มันจะสตาร์ท แบบว่าอาจจะเกินมานิดหน่อย แล้วระบบมันจะทริปนะครับ ควรซื้อมากกว่า 1-2 แอมป์นะครับ อันนี้ผมจะ ถ้าระบบเป็นปกติแล้วผมก็จะทำการกดปุ่ม acknowledge นะครับ ปุ่มรับทราบนะครับ เพื่อให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ และหน้าตู้มันก็จะปุ่มนี้ก็จะไม่มีแสงนะครับผมครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะมาเช็คสายนะครับ ว่า อันนี้มันเป็นสายของมันเป็นสาย line neutral หรือ ground นะครับสามสายนี้นะครับเพื่อจะใช้เหมือนเดิมครับดิจิตอลมัลติมิเตอร์นะครับ ปรับเป็น OL นะครับ ตรงคลื่นเหมือนสัญญาณไฟฟ้าเนี่ยครับผม ผมจะลองจิ้ม ตรงนี้จะมีบอกอยู่นะครับ ว่าตรงไหนเป็นตรงไหนนะครับ ข้างบนเป็นสายกาวนะครับ ผมจะจิ้มสายกาวสายแรก แล้วผมจะหาสายกาวนะครับ นี่ครับสายกาวของเรา เนี่ยครับดังอย่างนี้นะครับ สีเทาเป็นกาวนะครับ ต่อไปนะครับ นิวตันนะครับ นี่ ผมจะเช็คนิวตันนะครับ สายนี้นะครับ สีดำนะครับ สีดำเป็นนิวตันนะครับ ก็เหลือตรงนี้นะครับ ควรจะเป็นลายนะครับ สายสีน้ำตาลเป็นลายนะครับผม ต่อไปผมก็จะทำการเสียบสายนี้นะครับ เข้ากับเครื่องpower supply unit นะครับ เพื่อเป็นการ เปลี่ยนกระแสเป็นกระแสตรงครับผมแล้วผมจะไป ตอนนี้นะครับผม ไม่มีไขควงนะครับ <laughs> ผมทำไงดีครับ มาต่อกันเลยนะครับ เมื่อกี้ผมได้ไขควงมาแล้ว ผมจะใส่นิวตันแบบลายเลยนะครับ นิวตัน ใช่ ยังไม่แน่นนะครับ ต้องใส่สนิทนะครับ จะสายหลุดนะครับผม ต่อไปเป็นสายลายนะครับ หมุนให้ลึกๆนะครับ ให้ดึงไม่ออกนะครับ แล้วทีนี้ผมจะลอง นำปลั๊กไฟ ดูนะครับ พอผมเสียบปุ๊บก็จะเห็นนะครับว่าอันนี้ มัน มีไฟขึ้นนะครับแสดงว่าทำงานแล้วนะครับ ส่วน ต่อไปก็คือเดี๋ยวสัปดาห์หน้าผมจะเรียน มีการเอา CPU มาต่อกับตรงนี้ครับ เพื่อเป็นการแปลไฟไปเป็น DC นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม ต่อมาผมก็จะทำการวัด ไฟฟ้าจากpower supply นะครับ ด้วยเครื่องดิจิตอลมัลติมิเตอร์เหมือนเดิมนะครับ ก่อนจะวัดนี่ถูกอันนี้เครื่องนี้ถูกปรับเป็นกระแสตรงแล้วนะครับ ผมจะทำการปรับไปที่ V นะครับ แล้วก็เส้นตรงนะครับ เพื่อเป็นการวัดไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ เริ่มแรกผมจะเอาสีแดงจิ้มไปขั้วบวกนะครับ แล้วก็สีดำเป็นขั้วลบนะครับ ก็จะได้ 24 โวลต์นะครับ เพราะว่าเครื่องนี้ส่งออก 24 โวลต์ครับผมจะลองสลับฝั่งดูนะครับ ผมจะเอาสีดำไว้ขั้วบวกแทนสีแดงนะครับ จะได้ลบ 24.23 นะครับ จะเห็นได้ว่า ขนาดเท่ากันนะครับ แต่เปลี่ยนแค่เครื่องหมาย เพราะว่าเราสลับขั้วในการวัดเฉยๆนะครับ ต่อไปผมจะทำการ จะเป็นการ recap นะครับ ว่าผมเรียนเรื่องอะไรไปบ้าง แล้วก็ทำอะไรไปบ้างนะครับ ผมก็จะมา recap เรื่องทั้งหมดที่ผมได้ ทำในคลิปในวันนี้นะครับ สิ่งแรกที่ผมอยากพูดถึงเลยก็คือเรื่องความปลอดภัยนะครับ safety นะครับ เราต้องมีครบนะครับ แว่นตานะครับ กันสะเก็ดไฟนะครับ ถึงแม้ระบบนี้จะไม่มีสะเก็ดไฟแต่ว่าควรปลอดภัยไปก่อนครับ ถุงมือนะครับ กันบาดทุกอย่างเลยนะครับ กันไฟฟ้า ควรมีนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือเป็นรองเท้า safety นะครับ กันของตกใส่ระหว่างทำงานนะครับ มันปลอดภัยมากนะครับ ความปลอดภัยเป็นอะไรที่ดีที่สุดในโลกแล้ว ต่อไปก็จะเป็น อย่างเงี้ยครับ ปุ่ม emergency นะครับนี่นะครับ ถ้าเจอเรื่องฉุกเฉินนี่ต้องกดทันทีนะครับ ห้ามนะครับ ห้ามปล่อยไว้นะครับ ถ้า มันข้างในก็ไม่มีอะไรครับ ที่ผมได้อธิบายไปในคลิปหมดแล้วนะครับ อินเวอร์เตอร์นะครับ เครื่องปั๊มน้ำนะครับ power supply นะครับ เปลี่ยนกระแสจากกระแสสลับเป็นกระแสตรงนะครับทำให้ CPU เกษียรกว่านะครับ แล้วก็เบรกเกอร์นะครับ มันก็ไม่มีอะไรนะครับ ตัดไฟฟิวส์นะครับ กันลัดวงจร overload relay นะครับ อย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำไปก็คือควรซื้อ limit ที่มันมากกว่า เครื่องเรากินไป 1-2 แอมป์นะครับ แล้วก็ magnetic contactor นะครับ ตัดต่อกระแสไฟฟ้านะครับ แล้วก็ รีเลย์นะครับ ชะลอไฟ Sonoff นะครับ รับสัญญาณ แล้วก็แผง terminal นะครับ เป็นแผงสายไฟ นะครับ ทั้งหมดนะครับ ก็ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ครับผม ขอบคุณครับ